สิ่งที่น่าแปลกบุรีรัมย์ฟอร์มแบบยังไม่มาดีกว่า
ไม่เหมือนที่แบบเราคิดไว้มากกว่า
อ่า
ใช่ยังไม่มา
เพราะว่าปกติบุรีรัมย์นี่แบบว่าจะเป็น
หัวตาราง
ทารอนเนี่ยพอๆบุรีรัมย์เลย
พี่ว่าปัญหามันเป็นที่อะไรอะ
ถ้าให้เดาแบบเล่นๆก็อาจจะเป็นแบบว่าเรื่องการเปลี่ยนตำแหน่งตอนแรกอะตั้งใจจะเอากระต่ายเอมา roam เนอะเล่นไปเล่นมาไม่ work ก็เลยโยกกระต่ายเอไปเป็น carry แทนอะไรเงี้ยอาจจะมีส่วน
อืม
กลับที่เดิม แล้วเรามาขายเสื้อกันก่อนเลยดีกว่า โอ้โห นี่เสื้อตัวที่ผมใส่นะครับ เสื้อนี้ชื่อว่า
เสื้อแจ็คเก็ต
GPT
อ่ายังอยู่ นะ
Global Partner Team นะครับ
PUBG ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
ในเกมตอนที่ 17 นี่คือแบบปิดขายแล้วไม่มีแล้วนะครับ บอกก่อนนะ
อ๋อ
ใครที่เล่น PUBG อยู่นะครับ รีบซื้อนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น Limited มีแค่ครั้งเดียว
ก็ใครไม่มีก็รีบไปสั่งซื้อกันนะทุกคนในเกม330
บอกเลยมีไซส์ S ถึง 3XL นะ ราคา 1,790 นะครับ
อ่า
สั่งกันได้
ครับ
โอ้โห ตอนนี้
สั่งได้ที่ไหนครับ
ทักไปที่เพจ eArena ก็ได้ หรือ QR Code ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ และอีกหนึ่งอันก็ยาดมอ้วยอัน
ใช่ครับผมก็จะ
บอกเลยนะยาดมตอนนี้โอ้โห
โอ้ยอัน
เรียกว่า วางขายกันไม่ทันจริงๆ
อ่า
วางขายกันไม่ทัน
ครับ
หมดแบบไวมาก
จริงหมดจริงหมดเร็วจริง
และอันนี้ครับมาสู่ช่วง
เร็ว
ROV
มาแล้ว
Bacon Time ฮะ เรียกได้ว่ามาตรฐานดีใช่
ยังรักษาได้ดีครับผม
ก็คือ 7 เกมจบครึ่งแรกมี 6 ของ eArena ที่ 2 โอ้โหแพ้ไป 2 เกมนะครับโดน
ใช่ครับ
Full Sense ไปเมื่อ week ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ KOG
ใช่ครับ
โอ้โห
โดนปาดวีคสุดท้ายเลย
ว่าแบบในใจก็แบบคิดว่าชนะแบบว่า
น่าเสียดาย คิดเหมือนกันแต่ว่าต้องยอมรับวันนั้น
ใช่
KOG ก็ทำได้ดีเหมือนกัน
ใช่
PSG แพ้ 2 เท่าเรา แพ้เบคอนกับแพ้เรานะครับ แต่ Full Sense เนี่ยที่ 4 ตอนเจอเราก็ถือว่าทำได้ดี สิ่งที่น่าแปลกบุรีรัมย์ฟอร์มแบบ
ยังไม่ค่อยมา
ยังไม่มาดีกว่า
อ่า
ไม่เหมือนที่แบบเราคิดไว้มากกว่าเพราะว่าปกติบุรีรัมย์นี่แบบว่าจะ
ใช่ยังไม่มา
หัวตาราง
เป็นเออใช่ใช่
ตอนนี้แข่งไป 7 มีแค่ 3 ทารอนเนี่ย โอ้โห ก็พอๆบุรีรัมย์เลย 5 เกมเลยอ่ะ
พี่ว่าปัญหามันเป็นที่อะไรอะ
ถ้าให้เดาแบบเล่นๆก็อาจจะเป็นแบบว่าเรื่องการเปลี่ยนตำแหน่งด้วยอะไรเงี้ยเพราะแบบว่าตอนแรกอะตั้งใจจะเอากระต่ายเอมา roam เนอะแล้วแคตีฟ็อก carry เลยพอแบบเล่นไปเล่นมาไม่ work ก็เลยโยกกระต่ายเอไปเป็น carry แทนอะไรเงี้ยอาจจะมีส่วน
อืม
กลับที่เดิม
อืม
ใช่ประมาณนั้นนิดหน่อยแต่ก็ไม่รู้โดยรวมเป็นยังไง
ต่อมา KOG
ได้แต่ทีมใหญ่นะ
ชนะ 2 ชนะเรากับทารอน
รุ่นใหญ่ ใช่
อืม
ถ้าแบบว่าถ้าเราเจอ KOG กับทีมแบบถ้าเราแบบไปผ่อนกับ KOG อาจจะโดนกับอาจจะแพ้ KOG ได้ใช่เพราะตอนนี้เล่นดีจริงๆนะครับ
โดนได้ ใช่ แต่ถามว่าตอน EA ก็ไม่ได้ประมาทนะ
ใช่ใช่
ใช้คำว่ามีผิดพลาดนั่นแหละ
ใช่แล้ว KOG ก็เล่นดีด้วยก็ต้องยอมรับเขาด้วยนะครับแล้วก็ไปที่ไฮด้าเนอะ
ถูกต้อง
ไฮด้า
โอ้โห อันนี้
ไฮด้านี่ได้จาก KOG มาใช่ไหมจาก
ใช่เพิ่งได้มาล่าสุดเลยสุดๆเคนเคนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าทุกคนตั้งความคาดหวังไว้เยอะ
ความคาดหวัง
อ่า
หลายคนนะแบบเฮ้ยเคนเคนขึ้นมาเพราะว่าฟอร์มตอนซ้อมที่หลุดออกมาเนี่ยคือเคนเคนเล่นดีมากนะคิดว่าไฮด้าอาจจะทำได้ดีกว่านี้ด้วยแบบเลยตั้งความหวังไว้เยอะอะไรเงี้ยน้องก็เลยกดดันนั่นแหละผมคิดว่านะ
ใช่ แต่เนี้ยคือ mid season แหละ แค่ครึ่งแรกอ่ะมันยังวัดอะไรกันแบบไม่ได้มาก
อ่า
อ่าใช่
แต่ผมพูดว่า
ยังไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่ ถ้าใครถึง 9 แต้ม 10 แต้มก่อนอ่ะ ก็ยิ้มยิ้มเลย
ก็สบายใจได้
อ่า
สบายใจได้ นี
นี่
สินค้าใหม่เพียบ
New Product
กางเกงวอร์ม เสื้อแจ็คเก็ต นี่มีแบบหมอนหรือเป็นผ้าห่มก็ได้ เสื้อเจอร์ซี่แล้วก็ผ้าเชียร์นะครับ แล้วก็มีเสื้อยืดด้วย
เสื้อทีเชิ้ตนะลายกระต่าย
สวยจัด ซื้อยังฮะ
ซื้อแล้ว
นี่ เดี๋ยวรอดูนันใส่ใน stream นี่
โอ้น่ารัก
นี
เป็นไง
่
จัด
เท่นะ อันเนี้ยผมชอบนะ
เท่เท่เท่
ไอเดียดีอ่ะ ซื้อแล้วออกคอใหม่ได้เลยค่ะ โอ้โหรอก่อนรอขอขายก่อนนิดนึง
โอ้เพิ่งออกมาเมื่อกี้เพิ่งออกมา
เอาอันนี้หมดก่อนอันนี้หมดก่อนเรารีบซื้อกันให้หมดไงเราจะได้ออกคอใหม่ไงใช่ไหมล่ะ
เออเอานี้ ถู ก
เออ
เรามาทายผลกันดีกว่านะครับ กับคู่แรกนะครับ วันศุกร์นี้ไฮด้ากับ PSG
ครับผม
ผมมองว่าฟอร์มไฮด้าก็ตอนนี้ก็มาดีแหละ ถ้าพูดถึง PSG ฟอร์มมาดีกว่า
นิ่งกว่า
นิ่งกว่าไฮด้าก็ถือว่าเป็นการชนะนัดแรกของเขาไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยหรือเปล่าว่าเขาเรียกว่าฮึกเหิมอ่ะ
ครับ
เอาชนะเจ็ดเลยอย่างเงี้ย
ใจมาใจมา
อาจจะแบบชนะรวดก็ได้ ใครจะไปรู้
อ่าใช่ครับแต่ผมว่าไฮด้าอาจจะชนะเพราะว่าไฮด้ามีการเปลี่ยนตัวค่อนข้างเยอะนะมีคนใหม่เข้ามาก็คือพีโตคิวเนาะไฮด้าอาจจะพลิกชนะ
เพราะว่า
PSG ได้3-2
ส่วนของผมเนี่ยมองไปที่ให้ทาง PSG ชนะ
อ่ายังเหมือนเดิมอ่า
3-2 นี่พี่วาเมื่อกี้ก็ให้เหมือนผมเลยนะครับเป็น PSG นะครับ
ครับผม
ดูจากคะแนนด้วย ดูจากฟอร์มด้วยอ่ะแต่ถ้าแบบ
อ่า
พี่นันก็อารมณ์แบบเล่นแบบมวยรองอ่ะ
อ่ามวยรองมวยรองเปลี่ยนคนด้วยอยากวัดใจพีโตคิวด้วยนะเว้ย
ก็ไม่แน่ไง
เอ
ก็ผมถึงบอกผมถึงให้ใส่เป็น
อ
3-2ไง ก็ถือว่าชนะไม่ขาดใช่ชนะไม่ขาดอะไรก็ออกขึ้นได้
อ๋อสูสีสูสีอ่า
50-50 เพราะมีการเปลี่ยนตัวมีอะไรมาด้วย
เป็นไง
PSG 55%
โอ้โห
นี่ไม่หรอก พีโซคิวอาจจะเข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่าตอนนี้ฟอร์มเขาเป็นยังไง
อ่ายังจูนไม่ติดอ่า
อ่า
ยังจูนไม่ติดด้วยหรือเปล่า ก็เดี๋ยวดูว่า พีโซคิวเนี่ยเข้ามาแล้วทำอะไรกับไฮด้าได้มากน้อยขนาดไหน
จะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนอ่า
ใช่ มาคู่ต่อไปครับ KOG กับ Full Sense KOG ก็ล้ม EA ไป 1ล้มทางทารอนไปอีก
ใช่ครับ
1
ใช่เป็นนักตบทีมใหญ่นะตอนนี้
อันเนี้ยถ้าเขากลับมาแบบชนะรวดเขาก็มีติดข้าวเหมือนกันนะ ส่วน Full Sense เนี่ยก็ถือว่าฟอร์มดีอยู่
ใช่ครับ
ก็ยังมีแบบพลาดบ้างมีอะไรบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นไป
ใช่ครับ โดยรวมยังโอเค
โดยรวมยังโอเคอยู่ของผมเนี่ย
อ่า
ผมให้ไป Full Sense เนี่ย 3-1
ครับผมส่วนตัวผมก็มองว่าแบบเออฟูลเซนก็น่าจะทำได้ดีกว่าแต่ว่า KOG อาจจะมีลูกบ้านิดหน่อยก็คงคิดว่าจบ3-1เหมือนกันก็ให้เป็นฟูลเซนเหมือนกันครับผม
ผมให้ KOG ครับ
<laughs> นี่เพราะว่าอะไรขอเหตุผลหน่อยทำไม
อยากสวนอยากสวน
นี
อยาก่แปลกแตกต่าง
ใช่ครับผม
อยากแปลกต้องแตกต่างปิดโหวตโอ้ยก็เป็น Full Sense อยู่ด
อืมีก็ยังเป็นฟูลเซนนะ
65% นี่ก็คือเหมือนแบบว่า 3-1
ใช่ครับสกอร์ผมไงครับผมสกอร์พี่ไง เอาไปที่คู่ต่อไปเลยบิ๊กแมตช์ชิงหัวตารางนะครับ
ชิงหัวตาราง
หัวเจอหัว
นะครับเบคอนไทม์เจอกับ PSG
ยังไงครับ
ก็ถือว่าฟอร์มของทางเบคอนอะฟอร์มดีกว่าอยู่แล้ว
ดีว่ะ
อ่าฮะ
ทาง PSG เนี่ยช่วงนี้ก็แรงเหมือนกัน อาจจะแบบมีความมั่นใจแล้วแบบถ้าใจเขาแบบอยากจะล้มยักษ์อะเพื่อการันตีเข้าเป็นรอบเพย์ออฟอะเขาต้องทำให้ได้
ก็ต้องชนะ
ต้องชนะ
อืม
เบคอนให้ได้ก่อน
ต้องชนะหมดอะต้องไม่กลัวอะไรเลยใช่เหมือนเยใส่หมด
อ่า ใช่ใช่ใช่
ผมก็ให้ไปที่เบคอนชนะ 3-2 แบบเหนื่อยๆเลย
มองว่าเบคอนเนี่ย ยังมีความนิ่งมากกว่าชนะ PSG อาจจะแบบไม่ได้ยากมากครับ3-1แล้วกันนะครับผม
ครับผมว่า PSG ครับชอบสวน
อ
ก็ PSG ก็มีลูกบ้าเยอะนะแบบ
ืม
ชวนทะเลาะโหด
เออไม่มี macro เน้นมา kill นะ
อ่า
PSG เขาเรียกกันนะครับก็แต่ก็เป็นสไตล์ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะได้แต้มเยอะมากด้วยนะ
ถูกต้อง
PSG นะครับ
เนสสั่งไฟอ่ะ
ใช่
ปิดโหวตเบคอนอยู่แล้ว
60ไป
อ้าว6-5นี่ก็แบบว่าเออก็
เฮ้ยน้อยนะ ปกติเบคอนแบบบวชขาดนะจริง
ใช่แล้วรอบนี้คนก็ PSG อยู่นะ
อ่า PSG มาแรงว่ะ
นี่คู่ต่อไปอะครับทารอนกับบุรีรัมย์
อย่างที่พูดไปว่าทารอนไม่รู้ว่าจะกลับมาได้หรือเปล่า
อืม
ถ้าทารอนจะเอาเนี่ย แมตช์นี้ต้องชนะให้ได้ บุรีรัมย์ก็ต้องเอาเหมือนกันอะถ้าไม่อยากเหนื่อยแบบปลายปลายซีซั่นเนี่ย คือคู่นี้ผมว่ามันน่าจะใส่สุด มีอะไรเขาใส่กันสุดแน่นอนคู่นี้
ครับผม
อาจจะแบบว่าชนะกันแบบตึงๆหน่อยไม่ขาด แต่ผมยังมองว่าบุรีรัมย์ก็น่าจะแบบภาษีดีอะ
อ่
ยังดีกว่า
เออเพราะ
า
อ่ะ
ว่าทารอนก็แบบมีเป๋ๆมาบ้างอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ตัวตอนแรกอ่ะคิดว่าบุรีรัมย์น่าจะดีกว่าเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผมเริ่มลังเลแล้ว
อืม
ทำไมอะพี่
พอทั้งสองทีมเนี่ยมีการเปลี่ยนโค้ชกันเกิดขึ้น
เออ
อ๋อเออใช่
มันเลยไม่รู้ว่าเอ้ยมันจะมีผลมากน้อยมากแค่ไหนก็ให้บุรีรัมย์ไป3-1แล้วกันครับ
ใช่ ใช่
อ่าผมให้ 3-0เลยพี่
ใช่เพราะว่า ปิดโหวต 69%ครับ 3-2นะ
อืม3-2 3-1
3-1
คู่ไฮไลท์
อืมใหญ่เจอใหญ่อะ
อันนี้เรียกว่าศึกชิงหัวตารางของจริง
ไฮไลท์ฟันน้ำนม
1-2สยองขวัญ
คู่เนี้ยเราอ่ะมีแผนที่แก้เกมละ อันนี้พูดได้ไม่เยอะ แต่ว่า
ครับผม
มีความมั่นใจเยอะ ไม่ได้แบบว่าจะชนะขาดหรือว่าอะไรนะ
อืม
ลาตานี้อาจจะไม่ได้ 3-1หรือไม่อะไรก็ได้
แต่คือว่ามีแผนรับมือในการเจอ่ทีมนี้
ใช
อ่
ใช่
รู้ว่าต้องเล่นยังไง
า
ถูกต้อง
อ่า
ผมว่าเย่ชนะ แต่ไม่รู้ถ้าเต็มที่ก็ 3-2 ปิดโหวต
<laughs>
โอ้
เอ้ยแต่ผลโหวตเราไม่เคยชนะเบคอนเลยนะ
ไม่ใช่ชนะอยู่แล้วคาบ้านตลอดอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ดีกว่ารอบที่แล้วนะรอบที่แล้วแบบ 70-30 เลยนะ
นี่ก็สูสีก็วัดกันในเกม มาทารอนกับไฮด้า
ครับ
ถ้าทารอนจะเข้าทารอนก็ต้องเอา
ชนะหมดถ้าเราต้องชนะหมดอย่างเดียว
ใช่แล้วเดี๋ยวดูว่าไฮด้าเนี่ยที่เปลี่ยนพีโซคิวมาเนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหน
แต่บอกว่าน่าสนใจนะเปลี่ยนพีตัวคิวมาคนน่าแบบจับตาดูเยอะเลย
อ่า ครับผม แต่ประเด็นก็คือตอนเนี้ยเคนเคนเล่น mage ดีมาก
เออว่ะ
เป็นไปได้ว่าอาจจะมีโอกาสสลับนะ
ก็เดี๋
ที่ชนะเพอเขาเล่นเมจหรือเปล่า
ก็มีส่วนต้องดูนะว่าจะเอาใครป่าเนาะแต่อาจจะให้พีโตคิวลงไหมเจอฮารอน
ยวดู ไม่แน่ เอ้าเขาเปลี่ยนเขาไอ้นี่มา
มีประเด็นไงเฮ้ยทีมเก่าอ่ะโอ
ผมให้ไป้ที่ทารอน
ย
3-1
ผมให้ไฮด้า
เพราะรู้ว่าพีคิวจะมา
ใช่ถ้าสำหรับผมอะคือแบบดูจากกำลังใจหรือว่าอะไรเงี้ยคิดว่าไฮด้าจะมีกำลังใจมากกว่าคือแบบเอออยากชนะกระหายชนะแบบพารอนอาจจะเป็นทีมที่แบบว่าความกระหายอาจจะน้อยกว่าอะไรเงี้ยก็เลยให้ไฮด้าชนะไปแบบเหนื่อยๆ3-2กันประมาณนี้นะครับ
ปิดโหวตโอ้ย68นะ
โห
ขาดนะขาดนะอันนี้
ขาดนะถือว่า
เชื่อไหมคุณมอง ทารอนแบบ
มองโบจัดอะ
มาคู่นี้ก็วัดเหมือนกันผมว่าใครแพ้เหนื่อย
อ่าใช่
ใครแพ้เหนื่อยเลยเพย์ออฟเนี่ยเปลี่ยนโค้ชด้วยอะไรด้วยนะครับ
เพราะมันแย่งอยู่
อืม
แต่ผมอะชอบความมั่นใจฟูเซนในตอนนี้มากกว่า
อ่ะคือฟูลเซนเป็นทีมที่แบบว่าเล่นมั่นใจนะแล้วก็ teamfight ดีมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรจังหวะการทำเกมเข้าพร้อมกันตลอดนะ
ผมให้ฟูเซนแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ขาดถึงบุรีรัมย์ฟอร์มจะตกอะแต่
อ่า
ครับผม
บุรีรัมย์ยังเป็นบุรีรัมย์ที่แบบว่ายังเหนื่อยอยู่ดีถ้าจะไปชนะเขาก็ยังเหนื่อยอยู่ดีผมให้ไปที่
ครับ
3-2
ส่วนผมก็มองคล้ายๆที่ปั๊มแต่สุดท้ายแล้วผมก็ยังให้บุรีรัมย์อ่ะด้วยความเป็นบุรีรัมย์เนาะผมให้บุรีรัมย์ 3-2แบบเสียวเสียว
อ่ะ เสียวเสียว
เสียวซ่าน
อ่ะพี่วา
ผมให้บุรีรัมย์ครับเพราะว่าผมมองว่าแบบเห็นมาหลายรอบแล้วที่แบบบุรีรัมย์แบบว่าลีกครึ่งแรกยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าจะมาในครึ่งหลังแบบมาแน่แล้วแบบเขาก็แบบขึ้นมาได้ในทีเดียวเลย
อืม สกอร์เดียวกัน3-2
เอ้ย
อ่ะจับมือก็ได้อ่ะ
อ่ะเรามาดูกันผลโหวตอุ้ยฟูเซนนะ
อุ้ย คนให้ฟูลเซนว่ะ
3-2นะแบบเนี้ย
อุ้ยคนให้ทีมรองเยอะนะวันเนี้ย
โอ้
สัปดาห์เนี้ยก็ได้จบสกอร์3-2แหละทุกคนถ้าดูจากผลโหวตนะครับผมอืม
ปวดหัว นี่เป็นผลของเราแคปกันไปได้เลยแต่ถ้าสัปดาห์หน้าเรามาเจอเรามาเดิมพันดีกว่า
ได้ทำอะไรอ่ะ
ถ้าทายฝั่งถูก1แต้มแต่ถ้าสกอร์ถูกด้วยคุณได้2แต้ม
อ่าโอเค
โอเคไหม
รู้เรื่อง
ถ้าทายฝั่งถูกอ่ะสมมุติว่าผมทาย PSG กับไฮด้าเนี่ย 3-2
ครับผม
อ่า
ถ้ามันชนะ 3-1เนี่ยผมได้1 แต้มแต่ถ้า
ได้แค่หนึ่ง
3-2 ผมได้2แต้มเลย
อ่า
ครับผม
เกมนั้น อ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาละเดิมพัน
มาดูอยากให้ทำอะไร
แป้งแป้งหน้าขาวหน้าขาว
เอา warm warm ก่อนหน้าขาวแบบขาวตลอดไลท์อ่ะหยดปุ๊บโปะปับต่อหยดปุ๊บโปะต่อ
ไหน เอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่ะยังไงก็ฝากด้วยนะครับเสื้อของ
ครับผม อีอารีนา
eArena
ครับผม
นี่มีทั้งแจ็คเก็ตนะครับแล้วก็วันที่ 17 นี้อย่าลืมนะในเกมนะครับ990
เจอซี่ก็มี
G Coin 330 บาทนะครับเรียกได้ว่าเป็น
ครับผม
last sale ละก็ยังไงฝากกันด้วยนะครับสำหรับ
หมดแล้วหมดเลยนะ
ครับ
PUBG
หมดแล้วหมด
ผม
ไม่มีแล้วไม่ทำแล้วแน่นอน
เลย ใช่ ครับผม
อันนี้คือจะเป็น limited ของเกม PUBG เลยอ่ะ เราจะหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วแล้วเสื้อตัวนี้เช่นกันนะครับมีจำนวนจำกัด
ครับผม
หมดล็อตนี้แล้วหมดแล้วหมดเลยไม่ทำมาใหม่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็อยากให้มีไว้จับจองกันด้วย
ติดตู้เสื้อผ้าไว้นะครับของดีมีน้อย
จริง ใส่ไปไหนก็ได้นะ
จริง
วันนั้นผมใส่ไปว่ายน้ำมาโอ้โหเขามุงกันเต็มเลย
พี่ว่ายน้ำเก่ง
เปล่าเสื้อหลุด <laughs> อะไรอ่ะ แล้วก็มีเจอร์ซี่นะครับแล้วก็ของอื่นๆนะครับของ eArena สั่งได้ที่เพจแกรนเลยนะครับนี่สินค้าเรียกว่าซีซั่นนี้เนี่ย
อ่า
กระหน่ำจากที่เราเคยมีแค่แบบเจอร์ซี่กับแจ็คเก็ตและ
เยอะมาก
ครับผม
กางเกงอ่ะตอนนี้นี่งอกขึ้นมาอีก
ผ้าห่ม
ผ้าเชียร์
3 ผ้าเชียร์เสื้
อ่า เสื้อยืด
อยืดก็ใส่ได้นะครับซีซั่นหน้าหรืออะไรเงี้ยก็เขาก็จะผลิตขึ้นมาของให้ได้มีหลากหลายมาก
ผ้ายืด
ครับผม
ขึ้น ถ้าแบบไอของที่ทำมาซีซั่นเนี้ยตอบโจทย์
อ่า
ตอบโจทย์กับแฟนคลับตอบโจทย์กับคนทั่วไปนะครับที่สามารถแบบเฮ้ยเสื้อทีเชิ้ตก็ใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยว
ครับ ไปเที่ยว
ไม่ได้แบบแค่ใส่มาแค่วันแข่ง
ไปอะไรได้ ใช
อ่า
อะไรเงี้ยค่รับผม
ยังไงก็อย่าลืมฝากไปจัดกันด้วยยาดมที่สำคัญ อ้วยอัน มังกรทองอ้วยอันโอสถ นี่ ลายนักกีฬานะครับ
ลายของเนี้ย
ลายนักกีฬานี่อันนี้ลายแบบอุ้ยลายนอนันน่ะเห็นป่ะ
ดูดิโอ้โหย ขนลุก ขนลุกอ่ะ
นี่นะครับผมบอกเลยนะว่าอันนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่เหมือนกัน
ครับผม
นี่อ้วยอันโอสถโอ้
มีสองกลิ่นเนาะทุกคนมีกลิ่น
ใช่
สีน้ำเงินแบบนั้นนะครับแล้วก็กลิ่นเป็นสีชมพูนะครับก็เลือกเอาที่ชอบนะครับผม
ถูกต้อง โอเค ยังไงวันนี้ หมดละเรื่องที่เราจะพูดคุยกันนะครับในไลฟ์ก่อนเกมยังไงผิดพลาดประการใดก็เก็บไว้ในใจ
ขออภัยอ้าว
เก็บไว้ในใจ
อ๋อ
เก็บไว้ในใจอย่ามาโกรธกันนะครับ
ครับ <laughs>
ผิดพลาดการอะไรแต่ให้รู้ไว้ว่ากูไม่ผิดแค่นั้นแหละ
อ่ากูไม่ผิด
โอเคไม่ใช่ยังไงวันนี้เรา3คนนะครับลาไปก่อนสวัสดีคร
ไปก่อนครับผม
สวัสดีครั
บั
บ
มาย่อมแพ้ลา
เพราะว่า
ลาไปก่อน
ว้าย